สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากครั้งที่แล้วไปเนี่ยที่ผมเปิด miku ไปร้อยกว่าโดเนี่ยแม่งไม่ได้อะไรเลยนะครับผมสามดาวสักตัวแม่งก็ไม่โผล่หน้าไม่ให้ผมเห็นเลยสักครั้งเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นเม็ดเพชรสุดท้ายแล้วที่ผมจะเปิดตู้ miku นะครับผม ถ้าผมเปิดเธอไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมเกลือแห่งปีเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับผมกับเกมกาชานะ เกมนี้แหละจะเกลือที่สุดเลย ถ้าเอาไปเทียบกับปิ้นคอนเหรอ หรือมันเท่ากันวะแม่งปิ้นคอนกูก็เกลือเกมนี้กูเกลือแม่งเกลือเท่าเข้ากันอะ เออมา ก็ถ้าไม่อยากให้ติด top หนึ่งในเกมที่ผมเล่นแล้วมันเกลือนะ ก็ออก miku ให้ผมหน่อยละกัน เอามามีทั้งหมดแค่สาม multi นะครับผมถ้าไม่ออกก็รู้กันนะครับว่าผมเกลือนะครับผม มาหวังว่าจะออกให้ผมนะ miku ออกได้ยังเนี่ย โดนไปเจ็บ ผมโดนไปเจ็บเยอะมากเลยนะ รู้ปะไม่อยากเจ็บแล้วอะตอนเนี้ย มา ขอเลย ขอเลยจบจบแล้วจบจบไป miku โอ้โห ดูดิ ดูรอยยิ้มของอาโรน่าจังนี่สิ แม่ง เป็นรอยยิ้มที่แม่งไม่มีอะไรเลยนะครับผม
条件はクリアされました。
เฮ้ย
説明や解説が必要。ミレニアム学園。ごきげんよう。
มันเป็นรอยยิ้มที่แสนจะเจ็บปวดอะ
お会いできて嬉しいです。
ถ้ามันมีสีม่วงนะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
จะจะดีใจมากเลยรู้ปะ
ごきげんよ
มันไม่มีไง
う。奥空彩音です。すべての出会いは必然。えへへ。お祭り運営委員会の静子です。これからよろしくお願いしますね、先生。
เอามา มาติต่อไป
ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
กู ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตอนนี้จริงๆนะ ไม่เหลืออะไรแล้วอะ ขอร้องนะ ได้โปรดเถอะ จริงๆโอ้ แม่ง แม่ง
少女を美しくするのは説明や解説が必要。
ความฝันและความหวังของผมทั้งหมดแม่งหายไปต่อหน้าต่อตาแล้วนะครับ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ
説明や解説が必要。お会いできて嬉しいです。美食研究会の赤い。ごきげんよう。あ、ご主人様と一緒に。自警団任務の延長ですね。黒見セリカよ。
เฮ้อ เหนื่อยใจจริงๆกูเหนื่อยใจจริงๆ
言っとくけど、私が一緒になる以上、真面目にやってよね。
เปิดแม่งให้หมดหมดไปเลยเนี่ยเพชรเนี่ย อ้าวโห โอ้โห และมาโมติสุดท้าย โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้โห
ゲーム開発部。
ไอ้
It's time to stop! It's time to stop, okay?
本当に私を連れてってくれるんですか？ミレニアム学園。説明や解説が必要な。ゲヘラ学園。急。怪我をされた方はいらっしゃいます。
自警団任務の延長ですね。
試練が怖い時。本の中の物語。本の中の物語の。
バルキューレ警察学校のキリノです。皆さん、手を上に上げて本官の指示に従ってください。
และมาวันสุดท้ายเหมือนจะให้ความหวัง และความหวังกูก็กลายเป็นผ่อนลมๆแรงๆไอ้เหี้ย กูถามจริง เป็นอะไรนักหนาวะ ฮะ อัตราเรทหลังตู้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เปอร์เนี่ย มึงออกหนักออกหนาออกเยอะชิบหายเลย หน้าตู้ ศูนย์จุดเจ็ด แม่งมีโอกาสออกเยอะกว่าแท้ๆ แล้วแม่งมึงหลุดหลังตู้อ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้โห แม่ง หมดคำจะพูดวะ
成長したみたい。これも先生のおかげ。
เฮ้อ
ありがとうございます。
よし、先生の期待にどんどん応えてあげる。
あえて私を選ぶなんて。これが戦略的に正しい選択なら。
もっと強くなりたい。そうすればみんなを守れるお姉ちゃんになれるから。
โคตรท้อเลยอะแม่ง
誰かのために何かを作る。それがマイスターの幸せというものなんだ。
หมด โอเค แม่งเอ้ย เกมดีแห่งปี ไม่เคยให้อะไรกูสักอย่างหนึ่ง
成長してるのがわかる。やっぱり先生といるときは一歩前進しました。
トレーナーも一緒に運動しましょう。
努力が報われるのは本当に嬉しいこと。ここまでしてくれなくてもいいのに。
แม่งหัวไหม้ไปเลยอะแม่งเอ้ย
確実に成長してる。
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ